สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมารีวิวการติดตั้งกล้องติดหน้ารถนะครับ ก็อาจจะมีหลากหลายยี่ห้อนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวกล้อง Xiaomi นะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าอุปกรณ์ที่ใช้มีอะไรบ้างนะครับ เบื้องต้นเราก็ต้องมีตัวกล้องก่อนนะครับ แล้วก็มีตัว เอส ดี card พอเปิดกล่องออกมาเนี่ยก็จะมีเห็นกล้องอยู่ด้านในเลยนะครับ อันนี้คือเป็นด้านหลังของกล่องนะครับ ก็จะเป็นภาษาจีนนะครับ ก็อ่านไม่ออกนะครับนี่ครับซูมมาใกล้ๆก็จะเห็นว่ากล้องนี้รุ่นอะไรยี่ห้ออะไรนะครับ ถัดมาก็จะเป็นตัวกล้อง อันนี้จะให้เห็นด้านหน้าก่อนว่ามีลักษณะแบบไหน ตัวที่โชว์อยู่นี้ก็จะเป็นสีสีเทา อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง ก็จะเป็นตรงหน้าจอที่จะใช้ในการอ่าน อันนี้ก็จะเป็นด้านข้างสำหรับใส่ micro เอส ดี card อยู่ด้านข้างตรงนี้ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นใส่สำหรับที่ชาร์จแบตเป็นสาย ยู เอส บี นะครับ แล้วนี่ก็เป็นด้านล่างของกล้องนะครับ อ่านไม่ออกนะครับภาษาจีนนะครับ แต่มี คิว อาร์ code สามารถเข้าไปดูได้นะ ถัดมาก็จะเป็นอุปกรณ์ที่แถมมาด้วยนะครับ กับกล้อง Xiaomi รุ่นนี้นะครับ ก็จะมีขายึดกับกระจกด้านหน้านะครับ ถัดมาก็จะเป็นสายชาร์จ เป็นที่เสียบหัวชาร์จนะครับ ตรงช่องที่ใช้จุดบุหรี่ในรถยนต์ทั่วไปนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของ เอส ดี card ที่จะใช้บ้างนะครับ เราก็จะใช้เป็น micro เอส ดี card นะครับ ก็แล้วแต่นะครับว่าจะใช้ขนาดเท่าไหร่ วันนี้ที่ผมเอามาให้ดูเนี่ยก็เป็นขนาด สามสิบสอง จิกนะครับ อันนี้คือด้านหลังของ เอส ดี card นะครับของ Sendit พอแกะออกมาแล้วนะฮะ ก็จะเห็นว่ามีอยู่ สอง ชิ้นอยู่ด้วยกัน ก็จะมีตัว เอส ดี card แล้วก็จะมีตัวอะแดปเตอร์นะครับ ใช้ในการเสียบเข้าไปต่อไปกับคอมพิวเตอร์นะครับนะครับวันนี้เห็นชัดๆนะครับ เมื่อแกะออกมาจากถาดแล้ว ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ อันนี้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ด้านหลัง ถัดมานะครับ ก็เป็นวิธีการติดตั้ง เบื้องต้นก่อนก็ค้นหาที่ชาร์จหรือที่จุดบุหรี่ บางคันก็อาจจะเป็นที่เสียบ ยู เอส บี ก็ได้นะครับ เราก็ใช้ตัวของผมเนี่ยจะใช้ตัว ที่ชาร์จตรงช่องบุหรี่นะครับ ก็เสียบลงไปนะครับ ตรงที่ชาร์จช่องบุหรี่ แล้วก็ลองต่อสาย ยู เอส บี ที่เป็นสายชาร์จนะครับ หลังจากนั้นก็เสียบเข้าที่ตัวกล้องนะครับ แล้วก็ลองเปิดดูก็จะขึ้นหน้าจอ ถ้าเกิดไฟเข้าก็จะแสดงหน้าจออย่างที่เห็นตรงนี้นะครับ ต่อไปเป็นการติดตั้งขากล้องนะครับ กับตัวกล้องนะครับ อันนี้ก็เป็นวิธีติดตัวขายึดกับตัวกล้องนะครับ ง่ายๆนะครับ แค่เสียบเข้าไปตรงช่องที่มันว่างอยู่แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆครับ หลังจากนั้นนะครับ ผมจะใช้ กล้องที่ติดเรียบร้อยแล้วเนี่ย ติดกับกระจกด้านบนนะครับ ก็ดึงคันโยกมาก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็กดลงไปแล้วก็ใช้มือเนี่ยครับ บีบลงไปให้มันรู้สึกว่ามันแน่นนะครับ หลังจากนั้นก็ปรับระดับนะครับ ให้มัน จุดที่มันเหมาะสมนะครับ ว่ามุมกล้องจะอยู่ประมาณไหน นะครับ ถ้าพอใจแล้วก็หมุนให้แน่นนะครับ แล้วก็ถือว่าโอเคนะครับ ถัดมานะครับจะเป็นวิธีการเก็บสาย ผมจะเริ่มจากจุดที่ด้านบนสุดนะครับ หรือจุดที่ติดจากกล้องนะครับ ผมจะไล่ไปตามกระจกด้านบนนะครับ ก็จะมีช่องว่างๆอยู่ รถทั่วไปก็จะคล้ายๆกันนะครับ ก็ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ช่วยเข้าไปนะครับ ดันสาย ยู เอส บี เข้าไปนะครับ ก็มันสามารถแงะออกมาได้นะครับ แล้วก็ค่อยๆยัดเข้าไปนะครับ ไล่ไปเรื่อยๆนะครับ จนจนสุดนะครับ ครับ และนี่ก็คือการรีวิวกล้อง Xiaomi ติดรถนะครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการรับชมครับ สวัสดีครับ